สบายดีพรสวรรค์ studios มื้อนี้พรก็สิเฮ็ด
ยกยก
หมกหน่อไม้กินเนาะหมกหน่อไม้แบบลาวๆเฮานี่ล่ะ ไปเบิ่งได้หน่อไม้มา หลายๆตบ แซ่บๆพี่น้อง หอมตบแล้วใหม่ๆหอมนี่กำลังสิมาเสียน เดี๋ยวค่อยเบิ่งขั้นตอนเนาะ แล้วล่ะพี่น้องเสียนแล้วเรียบร้อยละ
เสียน
อืม ได้ไล่ได้ไล่มกอยู่มื้อนี้ เดี๋ยวสิเฮ็ดแซ่บๆเดี๋ยวสิเบิ่งขั้นตอน การเฮ็ด
ไม่ใช่ชา
หมกหน่อไม้แบบ
นี่มันใหญ่โพดบ่เอาบ่
เอาเลยเว้ย
บ้านเฮาเนาะ
ตักอีกบ่
เออ
ถ้ามันน้อยๆเนาะ
ใหญ่โพดเอา
อันนี้คือยานางเนาะพี่น้อง ได้มาแบบสดๆได้ถุงบักใหญ่ พอสิมา ตำ ตำใส่ข้าวเบื่อเนาะ ตำเอามาจังมันจังแซ่บ
เอาข้าวเบื่อใส่เนาะ
อืม มันจังแซ่บบ่ปั่นคันปั่นนั่นมันบ่แซ่บอันนี้ พรสิเฮ็ดทั้ง ไอ้
อ่าเนี่ย
ใส่ทั้งกลางมันนำเนาะเอ้ยใส่ใบที่เฮ็ดตำมันเหนียวๆจังแซ่บเนาะ เดี๋ยวค่อยเบิ่งอีกขั้นตอนตอนแล้ว
ที่บ้าน
แล้วล่ะ ได้หลายเติบอยู่พี่น้อง ได้หลายมกอยู่ อันนี้ก็ยานางเนาะได้มา ได้มาหลายเติบเดี๋ยว
มาหมูยอนตียักษ์ในที่
เห็ดหมกเนาะเห็ดหมกก่อนก็สิ หลอกกลางมันสิออก เพราะว่า
เป็นน้องเช้าเห็ดหมเห็ดย่ำน้ำแน่กับว่าตัว
จะบอกอ่าอันนี้ฟังนี่ฟังนี่ย่ำย่ำย่ำพวก
ย
ยำหมูยอ
ย่ำหมูยอ เป็นตะกินอยู่
ของคนงามเฮ็ดเนาะ
คนงามเฮ็ดว่าซ่าน อันคนเฮ็ดคนเฮ็ด
ใส่กุ้งด้วยวะ
บ่เลี้ยว
มีแต่คนผู้จบผู้งามพุ่น โอ้ จะโคกจังหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย
ำบ่ทันได้เที่ยว
อืมท่านจะเครียดว่าซั่นเด้
ไม่กิน
ค่อยสิบ่ปั่นเนาะเพราะว่า ปั่นละมันสิบ่แซ่บคือจังเฮาตำเนาะค่อยสิเอามาตำแบบเป็นกลางตำใส่กับข้าวเบื่อมันจังแซ่บ
ตักตก
ตำตำแซ่บๆ อันนี้ก็
ใช่ก็
ผักกะแยะ ผักกะแยะ สองมัดพี่น้อง
ไอ้นั่นอยู่ในถุงพริกออก ใบแมงลัก
จักแหละ
มีใบแมงลักอยู่กำหนึ่งนะ
บ่แม่งรักบ่บ่จักจักแต่ค่อยอีตู
เออเนาะเอามาใส่กับหมกมาไหม
ตู
เนี่ย
แซ่บ
เอาถุงใส่ขยะนี่มาสิ
แอว
ถุงไงก็ได้
แอวลักปัก
ไปเรียกมาปิ่นมาไว้
หลายมาแล้วนะ
แกะแล้ว แกะแล้ว
ทับกี่ถุงนี่ ถุงเดียว
แซ่บๆเนาะพี่น้อง
ถงดีเว้ย
ถูกใจปินนะครับคุณผู้ชม
การเฮ็ดบ้านอย่างเพิ่นบ่มักทั้งหลาย
อะไร
สิเป็น ครอบครัวใหญ่ๆเนาะ
เอามาทางนี้อีกแล้วกำลังเอามือโจกมันบกค้างตี
อืม ครอบครัวใหญ่สิ
อันนี้กันนะ
มีหยังก็ เฮ็ดสู่กันกิน
เขากลัวใหญ่ว่าซาน
อ่าว่าซั้นครอบครัวใหญ่ว่าซั้นว่าซั้นว่าซั้น
อยากที่รุนว่าซาน
ว่าซั้นว่าซั้นเด้
อยากที่รุน ว่าซาน
ญาติญาติพิรุธว่าซั้น
เราก็คักได้เลยเราก็ได้
โรงเรียนจบเมืองนอกเด้อ
อยากที่รุนเราอัวเราอัวเราอัวงามเนาะ
บ้า
มาก็เศร้าเก้าปี
โอ้ยแค่เที่ยวเลย
แม่นบ่
เออ
เชิญ
จะมาเฒ่ากว่าเราเลย
ใจแก่เจ็บหัว
จีน
นิสัยดีคือหยังนี่
เห็นบ่จีนยึดเหือนเรา
เจอเลยฉัน
เรียนมา
ทั้งสี่คน
ไปเรียกนะแต่อิน
นี่พี่น้องย่ำเรียบร้อยล่ะ จะแสบจะนัว
ยำยำ ยำโม
ยำยำ
ของแซ่บ
น่ากินนะ
น่ากินบ่
ๆเดี๋ยว กินแล้วก็ เฮ็ดหมกหน่อไม้ต่อ มีแต่แนวกิน มีแต่แนวแซ่บๆเนาะ เอ้
นะ
ครับ
แล้วนี่อะไรสีขาวเนี่ย
อะไรอะไร
อะไรสีขาวเนี่ยอะไรอะไรอะไรเนี่ย
เห็ดเห็ดหูหนูเห็ดหูหนู
เห็ดหูหนู
จ้าเห็ดหูหนู
คาตากี
สิได้ลงมือแล้วพี่น้อง
อ๋อ
ตัว
ถาดใหญ่อีหลี น่ากิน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 ยำยำยำ กินแบบจั่งซี้แหละพี่น้อง แบบง่ายๆสบายสบาย
กินข้าวสามัคคี
อืม
กินได้บ่ กินดิ
ครอบครัวใหญ่จั่งซี้ล่ะ
มากินหมดทำไมกัน กินรสสิ
มาปิ่นมาจังไดไม่กิน
น้าบอกว่ายังทำไม่เสร็จ
บ่
นั่งทำงานดีกว่า
ยังหลายบ่
ยังเยอะอยู่
ยังเยอะอยู่
มันก็หลายแล้วบ่ทันได้อันนี้เลย จะไปแล้วมัน มากินบ่ได้กินน้ำหมู่เลย
เผ็ดแห้งบ่
เฮ็ดจั่งใดว่าซื่ออยู่
มันบ่ได้เผ็ดนะ แม่เอามาใส่ น้ำแตะ
แต่ละคนเนาะ
เอาดิ
กำลัง กินแบบอร็ดอร่อย
เอา
ขอบใจแม่ครัวเด้อ
เขาเอิ้นว่าอิหยังก็บุฟเฟ่ต์บุฟเฟ่ต์จานใหญ่
ปลามาครัว
ยำบุฟเฟ่ต์
คือว่านี่ดอกมือนะ
อืม
มันก็ดินบ่ซื้ออยู่นะจะถึงเนาะ
ไก่เบิดล่ะ
เก็บว่าไก่เขามันเบิดเลย
ข้าวเดียว ซำซาน้ำอืม
เดือม
ใส่หน้าเอาโลว่าซั่นพี่น้องข้าวเดียวเนาะ เอ้ยมันกินเผ็ดเป็นแซ่บแฮง
อ่ามาแล้ว
ยังบ่อยากกินเขาวอยู่บ่ มาสิลูกไปเอาน้ำน้ำแดงมา
อยู่ใส่เนาะ
อ่าแล้วแล้วแล้ว ตำยานางแบบนี้เนาะพี่น้องตำใส่ข้าวเบื่อจั่งซี้ล่ะ
เลย
เดี๋ยวค่อยเบิ่งขั้นตอนตอนมันแล้วเนาะ
อ๋อแล้วนี่อะไรเนี่ย
กำลังได้ส่ำนี้พี่น้องบ่ทันได้ละเอียดปานใดเนาะ เดี๋ยวค่อยตำไปเรื่อยจ้ะ วิธีตำพี่น้องกว่าสิได้เนาะ เวลาตำแบบนี้ล่ะ กว่าสิได้เหิงเติบเลยนี่
พ่อปลาชื่อปลามันชื่อยังไงนะคิงชอบปลา
ขิงกา
ตำแล้วเราก็มาเฮ็ดจั่งซี้พี่น้องเรามาตำ ใส่กัน นี่นะ แบบนี้มันจั่งแซ่บมันจั่งอันนั้น เหนียว มันจั่งอ่อนนุ่มเนาะเส้น เส้นหน่อไม้มันจั่งนุ่มเนาะพี่น้อง แบบนี้ล่ะ
เนี่ย
มันจั่งแซ่บ บางคนก็ พี่น้องทางฝั่งไทยเพิ่นก็บ่รู้เนาะว่า เพิ่นเฮ็ดจั่งใดเนาะแต่ว่าทางทางฝั่งลาวเนี่ยสิเฮ็ดแบบนี้เนาะ คันเราบ่เฮ็ดแบบนี้นะพี่น้องมันมันมันเป็นผงผงเนาะ เห็นซื้อกินใน เพิ่นขายมันสิเป็นผงผงแต่ว่าถ้า ถ้าเป็นสูตรของ ทางลาวสิเฮ็ดแบบนี้
บอกเลยแปดห้า
เอาเลย ไปหา
ห้า แปดแปดแปดห้า
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์ศูนย์ศูนย์แปดแปดแปด
หาข้างหน้าว่าติขั้นสอง
ห้า ห้าแปดห้า
อืมบ่เพราะว่าเลขคอยแคบไว้บ่แม่นเลขละ
ศูนย์แปดห้า
เอาปลาแดกมานะ
น้องจริงออกหวยได้
เอาพริกมาตำนำ
นี่ ศูนย์แปดห้า
อืม
คอยแคบไว้คอยลืมเบิ่ง
ไหน
นี่
อันนี้ก็ ตำพริกใส่เลยเนาะพี่น้อง
ที่แรกมัน
เดี๋ยว
ไม่ไม่ครับไม่ขึ้นอย่างเดียว
ไปแหลกเป็น
น้องหน่อยกดกดกดตัว
เองไปนั่งกินนะมึง
ดูมุมนี้ เออกดลง พี่น้อง มาตำ ตำพริกใส่แต่ว่าเอ๊ะมันสิพอเป็นตาเผ็ดอยู่บ่ มันก็หลายหน่อยเผ็ดอยู่บ่ ใส่อีกไหมดูมันทั้งผักทั้งหยังนี่นี่ บ่เผ็ดได้นี่ใส่อีก
พริกเบิดส่วน
กดไว้ อย่า อันนี้ น้ำปลาแดกเนาะพี่น้องแต่ว่าจะใส่หลายเติบอยู่ เพราะว่าหน่อไม้เฮาหลายเนาะ มาชูมา มาชูรสมา แล้วก็ แป้งนัวเนาะพี่น้องก็ตามใจมักแหละ ไผมักนัวก็ใส่ หลายไผบ่มักนัวก็ ก็ใส่ธรรมดาเนาะแต่พรใส่ สี่บ่วง เพราะว่าหน่อไม้เฮาหลายเนาะ พรก็สิใส่สี่บ่วงไป เราต้องคนให้มันละเอียด ให้มันละลายเนาะ เนี่ยกับผักกะแยงเนาะ
มันบ่ยากถูก
ได้อยู่ ผักกะแยงกับไอ้ ยอดหมากอึเนาะยอดฟักทอง ใส่กัน มันจั่งนัว คนเข้ากัน หอมนะพี่น้อง ขนาดหากะเอาลงนะยังหอมหอมผักกะแยงนี่แหละ คันพี่น้องอยากเฮ็ดแบบนี้เนาะเฮ็ด ตามได้เลยคันอยากแบบนี้แหละ สูตรของทางลาวปากเซเนาะ ยานางเราก็ตำใส่กับข้าวเบื่อ ข้าวเบื่อเราเอาข้าวเหนียวเนาะ ข้าวเหนียวแช่ เอาข้าวเหนียวแช่แล้วก็มาตำใส่กันกับยานางอ่อนๆใบอ่อนๆเด้พี่น้อง ถ้าว่าใบแก่มันก็สิตำยากแหน่จักหน่อย ไปคนให้มันเข้ากันเนาะ ต้องค่อยๆคนนี่แหละ
ฮัลโหลนี่
เบิ่งคักๆแล้วผักหลายกว่าหน่อไม้พี่น้อง
เยอะมากเลยนะ
เขียวงามดีอยู่ เป็นตาแซ่บอยู่
พัดกันครับ
พอเราหมกแล้วนะมันหอม โอ๊ย แซ่บเป็นตากินเนาะพี่น้อง พรนี่มักสุดๆเป็นของโปรดเลยล่ะอาหารบ้านเรานี่พรสิมักหน่อไม้ แกงหน่อไม้ หมกหน่อไม้ สารพัดเฮ็ดหยังแล้วก็มัก มาอยู่กรุงเทพนี่ก็ยังได้กินอยู่ไปหาซื้อเพิ่นมันแนวมักเนาะ คันว่าไปหามันก็หาบ่ได้ จักสิไปหาอยู่ไสเนาะอยู่นี่ก็ได้ เราก็ต้องไปซื้อนำเพิ่น ซื้อมันสิเป็นหน่อไม้ฮวกเนาะ แต่มันก็คือกันกับหน่อไม้ไอ้หน่อไม้ไร่บ้านเราหน่อไม้โจดบ้านเราหน่อไม้ฮวกมันก็คือกัน
ไม่ได้ด้วย
เข้ากันน่ะบ่ทั่วกันน่ะบ่คือสิไคแหน่
เร่งเอาสบู่
เป็นตาทั่วอยู่
ตอนเดียวเพราะ
เอาไปก้อนเดียว
ไม่อยากดูเจ็บมือทำไมไม่ต้องใช้มือด้วยอ่ะ
อืม
แล้วเราก็
ใจมือใช่ไหม
ซีมเนาะ ซีมเบิ่งรสชาติว่ามันสิเป็นจั่งใด
งั้น ขอลองจิ้มหน่อย ขอลองกินหน่อย
จริง
อืม จางจางเอามาอีกปลาแดก
มันยังดีดอยู่ไหมเนี่ย
เกลือ เอาเกลือมาใส่นำก็ได้ เอาเกลือเอาปลาแดกใส่เติมเนาะพี่น้องมันยังจางอยู่เพราะว่ามันหลายเนาะหน่อไม้หลาย ผักก็หลาย กว่าสิได้กินก็อาจสิประมาณสี่ห้าทุ่มพู้นล่ะ สิบโมงสิบเอ็ดโมงกลางคืน
สวยป่ะ
โอ้ยแต่ว่ามันมีน้ำมันอยู่
เป็นตากินอีหลีพี่น้องขนาดยังบ่ทันได้สุกนะ
ได้เลย
ยังเขียวงามดี ใส่ เออ อีกก็ได้ เอาปลาแดกใส่อีกก็ได้เนาะ ต้องมาใส่เพราะว่ามันบ่นัวปลาแดก เราใส่เกลือหลาย ต้องเฮ็ดแบบนี้มันเปลืองปลาแดกแน่เด้อพี่น้องเอ้ย คันบ่ใส่ปลาแดกหลายมันก็บ่ บ่แซ่บเนาะ เราใส่เกลือมันบ่คือปลาแดก
มีปืนด้วย
เครื่องมือไม่ปืน
คือสิจับมือ
ว่ะ
ถุงมือหัวบ่
อะไร
ถุงรั่วว่ะ มันมีดนะ อุ้ย
อ่ะ คนมา มาเลย ใส่อีกพออยู่บ่บัดนี้ คันบ่พอก็จั่งใส่เกลือเติม เฮ็ดกินง่ายๆพี่น้อง คันอยากกินแบบรสชาติแบบนี้ เอาสูตรของพรไปเฮ็ดได้เลยเนาะ
บ่ง่ายแล้วมันเฮิงเติบ
<laughs> หน่อไม้เราก็ต้มอย่างดีแล้วเรามาเอา มาเสียนให้มันเป็นเส้นน้อยน้อยจั่งซี้เนาะ แบบนี้ ถ้าเราบ่เสียนมันก็สิบ่แซ่บเด้พี่น้อง ถ้าเราไปเอามีดไปแบบเอา อิหยังเขาเอิ้นว่าบ้านเราเอิ้นจักเนาะ ให้มันเป็นเส้นน่ะ แต่ว่ามันแข็งมันหนาเนาะ ถ้าว่าเราต้มแล้วเรามา เสียนแบบนี้มันสิอ่อน เข้ากันดีดีเดะแซ่บ เขียวนี่ยานางก็สดสดเนาะ เก็บมาใหม่ใหม่ ซีมมันก่อน ทุกอย่างสดเบิดพี่น้อง
อะไร
เอาสูมาให้จักหน่อย
ยิ้มเลยล่ะ เห็นเลย
ไปเลยแล้วก็
เอาอีก
เป็นประเด็น
เกลือมาจักหน่อยหนึ่งก็ได้ โอเค
ก็เดี๋ยวมันสิเผ็ด
พอแล้ว ได้แล้วพี่น้อง รสชาติ กำลังกลมกล่อม กินกับข้าวเหนียวนี่พี่น้องแฮ่งแซ่บคัก
กูมากินกับเขาคนเด้อ
อืม <laughs> ผู้มักก็กินกับข้าวแฮ่งแซ่บว่ะ ผู้มักก็เว้าเล่นอยู่พี่น้อง มันก็ของกินกับข้าวอยู่แล้วเนาะ
อะไร มา
โอ้ จั่งซี้จั่งซี้ล่ะ อั่น หมกหน่อไม้ทางปากเซ น่ากินจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เห็นบ่ เราก็กดกดลงจักหน่อย
<laughs>
ล้างมือก่อนพี่น้อง สิแสบแสบล่ะ สงสัยถุงมือรั่ว เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งขั้นตอนตอนเราหมกแล้วเนาะ จักหน่อยก่อน ถึงขั้นตอนหมกเนาะบัดนี้พี่น้อง ใกล้สิได้กินแล้วล่ะ เอาพริกสด เอ้ย เอาพริก เอาพริกมาให้แหน่ อันนี้เราเฮ็ดพริกหลอเนาะ เอาใส่หมกไปใส่เลยมันจั่งแซ่บเนาะ
เจ็บบ่แหละ บ่ติด
น้ำบ่หลายเนาะ
ออกกำลังกายแล้วก็ค่ะ
โอ้ยลูกอาทุมันเหาะนะ
รถรถไม่อะ
อยากใส่พวกหมูพวกปลาได้เลยเนาะพี่น้อง
แม่ใส่หมูไหม
ปลานี่ก็สิเป็นปลาดุกจั่งซี้เนาะ ปลาดุก ปลา ปลาหนังนั่นน่ะ มันจั่ง มันจั่งแซ่บ มันจั่งบ่มีก้างหลายเนาะ นี่พรก็ใส่หมูคือกันล่ะพี่น้อง
ไม่ใส่หมูเหรอ
ใส่หมูสามชั้น เลย นี่ เฮ็ดง่ายง่ายหมกหน่อไม้เนาะ แต่ว่าก็สิเสียเวลาจักหน่อยหนึ่ง ตอนที่ว่าเราต้มหรือตำยานางเนาะ มันเหิงแหน่ ต้มแล้วก็มาเสียนเป็นเส้นน่ะ ก็สิใช้เวลาจักหน่อย ก็ใช้เวลาทั้งนั้นล่ะพี่น้อง เฮ็ดกับข้าว แต่ก็แซ่บเดะ ใช้เวลาแล้วก็แซ่บ เราก็หมกแบบนี้เรื่อยเรื่อยเนาะ ใส่น้อยใส่หลายตามใจเรา เพราะว่าบ่ได้เฮ็ดขายเนาะ เราเฮ็ดกินเอง เรา
มีปืนด้วย
เฮ็ดใส่ส่ำใดก็ได้
เออ เขาไปใต้
ถ้าเราไปปั่นนะพี่น้องแบบไปปั่นแล้วมันมันต้องใส่น้ำเนาะ น้ำมันหลายมันก็บ่นัวบ่นัวคือเราตำเอา เดี๋ยวพอเรามาห่อจั่งซี้ น้ำมันก็สิไหลออกเบิดเนาะน้ำนัวมันไหลออกเบิด
แล้วก็เขาแล้วก็ดราม
ไปเหรอ
เราตำแล้วเรามาเฮ็ดจั่งซี้น้ำนัวมันก็ยังอยู่ จั่งซี้ห่อก็บ่งามปานใดดอกเราเฮ็ดกิน
อ่ะ
ตองก็บ่ได้ซื้อดอกพี่น้องไป ขอนำเพิ่นมา
รถอะไรนะ
บิ๊กแม็ก
ไปเบิ่งตอนห่อแล้วอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
รถเอแม็กเหรอ
บิ๊กแม็ก
ก็สิถ่ายจนแล้วจนจบก็ความจำโทรศัพท์มันน้อย เราไปเบิ่งตอนจบเอา ตอนห่อแล้วเนาะ ห่อสุดท้ายแล้วพี่น้องแล้วเรียบร้อยละ
แพรใช่ไหมครับ ถ้าเป็นแพรแบบลูกแพรอันนี้ควรจะสะกดแบบอังกฤษเขานะก็คือใช้ P E A R pear อันนี้คือลูกแพรนะครับ แต่ถ้าเป็นแพรเหมือนชื่อผ้าใช่ไหมแพร อันนี้อาจจะต้องสะกดแบบไหนที่คนไทยนิยมสะกดกันนะครับก็คือว่า
นี่พริกพริกพริก พริกมันขึ้นมานำเนาะ
เพราะว่า A E มักจะออกเสียงแอก็ไปเช็คใน dictionary เรียบร้อยนะครับ หลักการนี้ใช้ได้ก็ต่อเมื่อ
อุ้ย น้ำไหลออกพี่น้อง
หน้าประโยคเท่านั้น แล้วก็ใช้ได้เฉพาะบางคำด้วยเช่น
น้ำนัวมันไหลออกมา
aeroplane aerobics
ตองมันน้อยเนาะ
นอกจากนั้น A E จะใช้เป็นเสียงสระอีเกือบหมดเลย เช่น Caesar
เอ๊ะได้อยู่ดอก
สาหร่าย
เออ
จะแนะนำให้เขียนรูปนี้ครับ P R A I R
แล้วแล้วพี่น้อง
เช็คมาแล้วใน dictionary แทบทุกคำเลยว่าแอร์หมดเลย
ได้อยู่นี่
แพรใช่ไหมครับ
ห่อหมกหลายๆเติบอยู่พี่น้อง